สวัสดีวันเสาร์กับ MotoGP นะครับก๊อกก๊อกตื่นกันหรือยังฮะตอนนี้ก็น่าเป็นเวลาเที่ยงเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทางด้านของ Ducati แล้วก็ทางด้านของ APRILIA เองนะครับก็พูดถึงในเรื่องของทีมโรงงานสองทีมด้วยกันนะฮะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะที่พูดมานี้นะครับ เราจะสังเกตกันเห็นไหมฮะว่าระยะหลังๆมาเนี่ยสนามหลังๆมาเนี่ยทางด้านของ APRILIA เองเนี่ยสามารถที่จะทำเวลาทันอันดับแล้วก็สามารถที่จะขึ้นโพเดียมได้บ่อยๆ ครั้งไปนะครับสำหรับ APRILIA ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากมาโคเบเซชีนั่นเองนะฮะที่เขาสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับรถ อาร์ เอส จี พี ได้มากๆเลยนะครับและส่วนหนึ่งผมก็เชื่อว่าทางด้านของ APRILIA เองเนี่ยก็มีการพัฒนาของตัวรถขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะและก็ไม่แน่นะครับว่าปีนี้เนี่ยมีการเก็บรวบรวมข้อมูล Data ต่างๆของสนามแข่งภายในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับเพื่อที่เอาไปใช้เนี่ยสำหรับในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงสำหรับ Ducati เองเพราะว่าสนามล่าสุดนี้นะครับที่สาธารณรัฐเช็กที่เบอร์โนเนี่ยทางด้านของเบเซชีเองเนี่ย ใน main race วันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นโพเดียมอันดับที่สองให้กับ APRILIA ได้ด้วยและต้องบอกว่าในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยทางด้านของเบเซชีก็สามารถขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำได้เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรเลยนะสำหรับเบเซชี นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่ทำให้ทางด้านของ Ducati ณตอนนี้เนี่ยมองข้าม APRILIA ไม่ได้แล้วนะครับต้องบอกว่ามองข้ามไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่า APRILIA เนี่ยมาดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของทีมโรงงาน Ducati เองเนี่ยจะมีมาร์คมาเกตอยู่ก็ตามเถอะนะครับแต่ว่าจะไปฝากความหวังไว้กับมาร์คมาเกตคนเดียวเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าจะฝากความหวังไว้กับที่ <laughs> ฟรานเชโกบาญาย่ามันก็เป็นไปไม่ได้อีกนะครับสำหรับฟรานเชโกบาญาย่าเพราะว่าเพราะว่าบาญาย่าเองเนี่ยแข่งตอนแรกๆเนี่ยออกสตาร์ทมาดีพอผ่านไปสักสองรอบสามรอบเวลาโดนมาร์คแซงโดนใครแซงแล้วเนี่ยมักจะแผ่วลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับบาญาย่านั่นเองนะครับก็ยังฝากความหวังไม่ได้รวมถึงเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับทั้งเรื่องของรถอยู่ในการ set up ปรับอะไรต่างๆนะครับก็ยังไม่เสร็จสิ้นสักทีนะสำหรับบาญาย่านะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางด้านของ APRILIA เองเนี่ยในล่าสุดที่เบอร์โน่เนี่ยฮอเกมาตินเนี่ยกลับมาลงแข่งให้ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าร่างกายของมาตินนั้นเนี่ยจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ออกสตาร์ทในการแข่งขันที่เบอร์โน่เนี่ยออกสตาร์ทในอันดับที่สิบสองแต่ว่าจบการแข่งขันเนี่ยที่เจ็ดก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับ มาตินนั่นเองนะฮะและคิดกันเล่นๆนะครับถ้าเกิดมาตินนั้นเนี่ยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถที่จะคืนฟอร์มอยู่ใน top form ขึ้นมาได้เนี่ยแล้ว APRILIA เนี่ยพัฒนารถให้เข้าให้เข้ากับมาตินหรือแม้แต่มาตินเนี่ยพัฒนาตัวเองในการขี่รถขึ้นมาได้ดีมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะสำหรับ Ducati นั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่มองข้ามกันไม่ได้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมาโคเบสเซชีตอนนี้ก็นับว่าเป็นตัวหลักเลยนะให้กับทางด้านของทีม APRILIA เองเบสเซชีเนี่ยวิวัฒนาการลำดับในการขับขี่รถ APRILIA เนี่ยก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะโดยเฉพาะสนามหลังๆเนี่ยสำหรับเบสเซชีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของ APRILIA เหมือนกันสำหรับมาโคเบสเซชีนั่นเองนะครับ แต่ว่าสนามหน้าเนี่ยหรือว่าปีหน้าเนี่ยปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยผมก็คาดหวังเหมือนกันนะว่า APRILIA เองเนี่ยจะสามารถที่จะขึ้นมาสู้กับ DUCATI ได้อย่างสนุกสนานนั่นเองนะฮะเพราะว่าผมรู้จักที่เบอร์โนแล้วเนี่ยในการแข่งขัน ทางตรงเนี่ยแน่นอนฮะ APRILIA สู้ได้นะแต่ว่าความเร็วนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะเป็นรอง DUCATI อยู่นิดนึงหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยผมคิดว่า DUCATI เข้าโค้งได้ดีกว่าโดยเฉพาะมาร์คมาเกตนั่นเองฮะแต่ว่าทางด้านตัวของเบสซี่เองเนี่ยก็เหมือนกับจะขาดไปอยู่สองอย่างนะฮะหนึ่งขาดความมีมาตรฐานความมั่นคงสองขาดความบู๊ความระห่ำนั่นเองนะฮะ สำหรับมาร์คมาเกตเนี่ยมีทั้งสองอย่างเลยมีมาตรฐานมีความมั่นคงแล้วก็มีความบู๊มีความระห่ำนั่นเองนะสำหรับมาร์คนะครับก็เลยทำให้เขานั้นเนี่ยสามารถชนะการแข่งขันที่เบอร์โนอันดับที่หนึ่งไปได้นะฮะสำหรับทางด้านของมาร์คมาเกตแล้วก็ทีมโรงงาน DUCATI ก็มาพูดกันนะฮะเป็นเรื่องแบบพูดกัน ประมาทไม่ได้นะสำหรับ DUCATI นะตอนนี้ครับถึงแม้ว่าแน่นอนแหละจะคิดว่าณตอนนี้รถของตัวเองนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะตอนนี้สำหรับ DUCATI แต่ว่า APRILIA เนี่ยผมว่าเขาซุ่มนะเขามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะ สำหรับรถนะฮะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเห็นรถเขานั้นดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละฮะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามดูนะว่าสนามหน้าหรือว่าในปีหน้านั้นเนี่ยทางด้านของ APRILIA เองเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาจจะมีการพัฒนาแบบ ผิดหูผิดตาก็เป็นไปได้นะสำหรับทางด้านของ APRILIA นะฮะเพราะว่าทางด้านของ APRILIA เขาออกมาพูดแล้วเหมือนกันนะครับว่าเขาจะต้องการเนี่ยให้มาตินเนี่ยมาขับให้เขาแล้วก็ต้องการที่จะทำรถเนี่ยตามที่มาตินต้องการเลยเพียงขอแค่ให้มาตินเองนั้นเนี่ยสามารถนำรถ APRILIA นั้นเนี่ยชนะ ในการแข่งขันให้ได้สักสนามหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิด คิดมากไปกว่านั้นหรือว่าคิดลอยๆนะถ้าเกิดคว้าแชมป์ได้ก็จะดีที่สุดเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนั่นก็ถือว่า APRILIA เองเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆแล้วนะฮะณตอนนี้เขาก็เอาจริงเหมือนกันแต่ว่าในการปรับเซตรถหรือว่าในการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆของเขาณตอนนี้มันอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะรวมถึงรวมถึงตัวนักบิดไรเดอร์ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบสชี่หรือว่ามาตินเนี่ยค่อยๆปรับตัวกันถ้าเกิดเขาปรับตัวลงตัวได้แล้วเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะอย่างที่เหมือนตอนนี้เนี่ยมาร์คเองเนี่ยปรับตัวเข้ากับทางด้านทีมโรงงาน DUCATI ได้แล้วเห็นไหมก็ไปโลดเลยนะครับแต่บัญญาย่านั้นยังทำไม่ได้นะณตอนนี้นะฮะ เนี่ยฮะก็เป็นข่าวสั้นๆนะครับมาร่วมพูดคุยกันนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะสำหรับเรื่องนี้นะฮะแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้นเลยนะครับล้วนๆเลยนะฮะโอเควันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับจะพูดไม่ไหวแล้วเสียงจะแหบอีกแล้วนะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ